ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่น16อีกแล้วนะเป็นแนวทาง 16 ธันวาคมก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ ใบนี้ครับแต้มล่าง แต้มล่าง ก็ แบ่งปันแต้ม2แต้ม3แต้ม4แต้ม5แต้ม7แต้ม8นะ แบ่งปันแต้ม2 3 4 5 7 8นะ แบ่งปัน6ตัว6แต้มเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยนะแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วย10หน่วยนะ10หน่วยแบบ3ตัว ก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมนะมีหลุดบ้าง ท่านคูเมืองนะเจ้าของแนวทาง แบ่งปัน7 1 3 7 1 3นะท่านมีหลุดบ้างเนาะ ท่านคูเมือง เจ้าของแนวทาง ครับผมใบนี้ หนุ่มขอนแก่นชุดเต็มบนนะหนุ่มขอนแก่นชุดเต็มบน ก็แบ่งปัน1 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 1 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 1 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 1 5 4 5 5 5 6 5 7 5 8 5หนุ่มขอนแก่นนะคะหนุ่มขอนแก่น หนุ่มขอนแก่นเจ้า ของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชมปปนะปป เบ่งปันแนวทาง10 ล่าง ท่านปปก็ เบ่งปันจากฝั่งซ้ายไปขวา6ตัว จากฝั่งซ้ายไปขวา6ตัว485091 485091 เบ่งปัน6ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล แนวทาง ที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม10ล่างเอกตะนะ10ล่างเอกตะ ก็แบ่งปัน แบบ2ตัว ก็แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผ่าน แบ่งปัน5กับ6ผ่านนะท่านผู้ชม ก็ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5กับ6นะ แนวทางที่แล้วก็5 6แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5กับ6แบ่งปัน2ตัวนะแบ่งปัน2ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ใบพี3ตัว แบ่งปันชุด3ตัวบน480 490และก็481 491 480 490 481 491นะ ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็ว ทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง3ตัวตรองนะท่านเก็บหน้าจอได้นะทวัน นะเจ้า ของแนวทาง ก็ รวม28ชุดนะท่านผู้ชม เก็บหน้าจอได้นะ ดับเหลือเด่น110หน่วยจับชุด ให้พิจารณานะ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็เป็นแนวทางหลักร้อย4สูตร4สูตรชูนนะ แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปัน4สูตรสูตรที่1ที่2ที่3ที่4ก็1ตัวเดียวนะ ที่1 2 3 4ชูน1ตัวเดียว ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อยนะแนวทางหลักร้อยแบบ4ตัว9034นะท่าน9034แบ่งปันแนวทางหลักร้อยนะ อดีตผ่านนะท่านผู้ชม อดีตก็สรุปแล้วผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันให้พิจารณาที่9034 4ตัว ต่อไปครับหลักสิบกันบ้างนะหลักสิบก็แบ่งปัน35 เป็ก1นะ35 เป็ก1ก็แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา แนวทางหลักสิบนะแนวทางหลักสิบ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะข้อมูล ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมท่านผู้ชม ใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทาง แบ่งปัน876 870 846 840นะท่านแบ่งปัน4ชุด แบ่งปัน4ชุดเป็นแนวทางนะ ต่อไปครับผมเราไปชมหลักหน่วยกันบ้าง ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักหน่วย แบบ4ตัว8916 8916นะ 8916อดีตผ่านนะท่านผู้ชม อดีตก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน89164ตัวนะท่าน ต่อไปครับผม วันชัยรวมชุด2ตัวแล้วก็หลักร้อยนะจับคู่นะท่าน หลักร้อย9034และก็แบ่งปันคู่38 58 88 18 39 59 89 19 31 51 81 11 36 56 86 16นะ รวม16ชุดเป็นแนวทางนะ ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยนะวันชัย เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมระเด่น แบ่งปันชุดเต็มล่าง87 97 07 17 88 98 08 18 89 99 09 19ระเด่นเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ดับเหลือเด่นมักรวม คู่2ตัว ส่วนนี้ก็เป็นอดีตที่ผ่านมาครับท่าน แบ่งปัน3สูตรแนวทาง10หน่วย ส่วน ฝั่งขวามือสูตร เป็นแนวทางดับ10หน่วย อดีตผ่านนะท่านผู้ชมอดีตผ่าน ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันเที่ยวที่1 0428 25 74 50 48ก็แบ่งปันชูน4นะท่านชูน4ชูน4ชูน4ตัวเดียว และก็ดับ13 69 1369นะท่านผู้ชมนะ แบ่งปันดับ4ตัว เหลือ6ตัวจับคู่นะท่าน ก็ขอบคุณจริงๆก็จะได้36ชุดนะ36ชุด ตรงนะ ต่อไปครับผม เคปหน้าจอได้นะท่านเคปหน้าจอได้ ท่านก็แบ่งปันคู่บน81 82 83 85 1 2 1 3 1 5 2 3 2 5 3 5 1 8 2 8 3 8 5 8 2 1 3 1 5 1 3 2 5 2 5 3นะ ความทรงจำนะความทรงจำเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางคู่2ตัว 03 07 02 08 05 00 81 85 86 80 83 88นะ รวม12ชุดเป็นแนวทางนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปครับผมใบนี้ จับคู่ล่าง จับคู่ล่างนะ ก็แบ่งปัน18 19 10 28 29 20นะอดีตผ่าน อดีตผ่านนะท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ท่านผู้ชมก็คลิปนี้เรา เจอกันเพียงเท่านี้เนาะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม